โอเค ก็อันนี้ปิงน้อยที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้ว โอ้โห อันนี้กระตุกเพราะคอมหรือกระตุกเพราะปิง โอเค มา ปิงแค่สี่สิบสอง ปิงน้อยที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ละ โอเค ก็นับหนึ่งใหม่เลยครับ โทรศัพท์แบตเหลือน้อยมาก มา อุ้ยแต่ลื่นลื่นลื่นแชท เอา เอาเรื่องอยู่นะ ลื่นเอาเรื่องเลย เอกสารเอกสาร โอเค เราสำรวจบ้านหลังนี้แบบภายนอกก่อนดีกว่า โอ้ย โอเค คือไม่ ไม่ ไม่ work ว่ะ ล็อก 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 ล็อกก่อนเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ว่ะ ปิด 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 โอเค ถึงแม้จะเป็นที่เราเกิดที่แรกก็จริง แต่ เอา เอ้ย โอ้โห ก็ยังมีกระตุกอยู่ดีแหละ แก มันจะไป perfect ทุกด้านได้ยังไงอะ เออ สุดท้ายก็กระตุกอยู่ดีว่ะ แต่แค่กระตุกน้อยกว่าเดิม เอานะ อ่ะนะ ก็คือ ลุยทั้งๆอย่างนี้แหละ ปิงน้อยที่สุดเท่าที่จะหาได้ โอเคเลย มีของอำนวยความสะดวกแบบนี้ เฮ้ย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ร้านเฮียฮงหลังสยาม มือปืนมีนายนี่หว่า รีโหลด เคมีสองแม็กแปดนัด อืม ก็ไม่เลวนะ สำหรับการเริ่มต้น ดีและไม่ดีในเวลาเดียวกันเลย เอ่อ มีคลิป เนี่ย โอ้โห ที่เดิมเลยพี่จ๋า เกิดที่เดิมเลยจ้ะ แต่แค่มันไม่หนาว เอาไงดี หรือคนส่วนใหญ่เกิดที่นี่วะ หรือมันเป็นเพราะเรา เราเกิดแต่ที่นี่ แต่ว่าผมว่า ไปสำรวจเมืองใหญ่น่าจะ work สุด ตั้งรากฐานบ้านเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปสำรวจเมืองใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากให้ใครเห็น ถ้าเราไปโดยที่เราไม่มีพื้นที่ตั้งรากฐานนี่ ผมว่าน่าจะ ลำบากลำบน แล้วก็ ผมเอา อ่า ความสามารถพลิกล็อกมา คิดว่าน่าจะอยู่ได้นานขึ้น น่าจะแบบขโมยลงขโมยรถได้แล้ว แล้วก็น่าจะไปกลับได้อย่างสะดวกสบายสไตล์เกาหลี เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย คนไทยพูดไปเรื่อย อ่ะ เอาเป็นว่า รอเช้าดีกว่า แล้วเราออกไปดูข้างนอกว่าพื้นที่โดยรอบ โอเคกับการอยู่อาศัยไหม ถ้าพื้นที่โดยรอบโอเคกับการอยู่อาศัยแล้วก็ อยู่ไปก่อน คิดว่า เฮ้ย เช้าแล้วเหรอ เช้าแล้วปะเนี่ย เฮ้ย เหมือนกำลังจะเช้าอ่ะ โอเค เคาะประตูทำไมล่ะ โอเค มีรถใกล้ๆด้วย อำนวยความสะดวกให้แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเปล่า อ่าฮ่า เรียบร้อยฮะ โอ้โห บ้านหลังเดียว ไม่มีรอบๆบริเวณรอบๆมีบ้านเล็กน้อย โอ้โห ด้านหลังมีป่า ไม่ ไม่ปลอดภัยตรงป่านี่แหละ ต้นไม้มันตัดได้ไหมเนี่ย โอเค ถ้าเดินชนได้ตัดได้แน่นอน โอ้โห มีสวนพร้อม โอ้โห โอเค แล้วก็มีเพื่อนบ้านพร้อม ชักไม่ดีแล้วเพื่อนบ้านเนี่ย มีเพื่อนบ้านนี่ชักไม่ดีแล้ว ค้อนทุบหัวสู้ไปก่อนแล้วกันอะ มา ค้อนอเล็ก ขอร้องละ อย่ายุ่งกับบ้านฉันตอนนี้ เออ ขอร้อง ขอร้อง ออกมานี่ ออกมา อย่า อย่าทุบทำลาย มึงออกมา เฮ้ย ทำไมชุดทหารเลยอะ เดี๋ยว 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 ชุดทหารเลยเหรอ ชุดทหารเลยเลย ชุดทหารเลยเลย อุ้ย โอ้โห คนเจอหมด ดึงค้างยังไงวะ ลากได้ไหมอะ แบบลากอะ โอ้ มันแค่แค่ดึงนิดเดียว แล้วก็คือมันมีอีก อีกเสียงหนึ่งอยู่ในบ้านเรานะ ไหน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  ขอร้องละ ออกไป จาก อืม ไม่ใช่บ้านฉันก็จริงแต่ว่าช่วยออกไปหน่อยได้ไหมครับ เอา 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 กดรัวเกินอ่ะ เสื้อเปลี่ยนสีด้วย โอ้โห เก็บหนูไว้ด้วยพี่เจ๊ คือ อืม แล้วอยู่ในห้องน้ำ ทำไมตอนแรกไม่มีวะ อย่าบอกแล้วว่า เกิดในบ้านน่ะ โอ้โห พี่จ๋า เกิดในบ้านงี้ ไม่ปลื้มเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใช่ดิ เราเคยเราสำรวจแล้วตอนแรกอะ มาไง พี่เขามายังไงก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือซอมบี้เกิดในที่มืด Minecraft ปะนี่ เพราะว่าไฟห้องน้ำเราไม่ได้เปิด โอเค ก่อนอื่นก่อนได้เราเคลียร์พื้นที่ เอา เอาตรงนี้แหละตั้งหลัก ผมว่าตรงนี้ work เอาล่ะ ping ก็น้อยอยู่ระดับหนึ่ง เพราะงั้นผมว่าเราเล่นที่นี่ได้อยู่ move move ไม่ได้ เฮ้ย move ได้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวต้องขนของออกก่อนปะ แล้ว move อ๋อ ไม่รู้อะ ลองขนออกก่อนแล้วก็ move ดู เอาไปไว้ข้างในดีกว่าไหม โอ้โห ขนไปมากไม่ได้ด้วย ซีดเลยว่ะน้อง พี่ซีดน้องซาด ค่อยๆ move ได้เวลาทางนั้นนะถ้าฉันไม่ต้องเก็บ ไม่จำเป็นต้อง อืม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 ไม่ได้ว่ะ ต้องเก็บไว้ว่ะ มันเอาไว้เก็บของได้ ไปอยู่ตรงนู้นก่อน แล้วก็ move ใหม่ เก็บแบบ ให้มันเรียงกันอย่างนี้ได้ไหม แบบอย่างนี้ ขวางหน้าประตูนิดนึงก็ได้อะ ได้ไหม อย่างเงี้ย แบบ สุดท้ายก็อยู่ที่เดิมอะ ไอ้ห่าเอ้ย ก็ได้ก็ได้ ยอมก็ได้ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆ ปึ๊บปั๊บ ก็ได้ก็ได้ ยอมให้อยู่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เคลียร์ก่อน เผื่อเราได้มูฟอีก เคลียร์ทีละอย่าง อ่ะ อันนี้อะไร พื้น อ่ะ เคลียร์พื้นก่อน ความสะอาด เอ๊ะ โอเค ปิดหน้าต่าง เอาอันนี้ไปเลยแล้วกัน อ่ะ ใช้แค่อันนี้ปิดไปก่อน เพราะเราไม่มีไม้ อ่ะ ปิดไป ปิดแบบสองชั้นเลย ทีนี้เราก็ไปเปิดลงรถให้เอารถเข้ามา อะ อะไร เกิดอะไรขึ้น ดึงกูมาทำไมครับ เอ้า พี่ดึงผมมาทำไมครับ ผมอยู่บ้านของผมดีๆพี่ เอ้า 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 เอาเกม โอ้โห คุณภาพ ทำ ทำเพื่อ อ้าว โอ้โห ปิงน้อย คอยรัก ปิงน้อยเล่นฉันแล้วไง ก็คืออันนี้ใช่ไหม เซิร์ฟนี้ใช่ไหม คือ ดึงมาแล้วก็ยิงทิ้ง คือ วางแผนอย่างดี วางแผนการเล่นอย่างดิบดีคือ โอ้ยหาความรักความเมตตาอย่างนี้เลยเหรอ มึงทำไปทำไม ไอ้ชาย มึงทำไปทำไมวะ โอ้โห หมดมูดเลยอ่ะ โอ้ โอเคแชท โดยรวมแล้ว คงต้องเล่น เซิร์ฟส่วนตัว แล้วก็แชทคนไหนอยากเข้ามาเล่น Discord จบ เจอแบบนั้นไปคือ เราน่าจะเจอที่อื่นอีกอะ แล้วคืออันนั้นปิงน้อยที่สุดแล้ว เท่าที่เราจะเล่นไหว แต่ถ้าโดนแบบนั้นก็คือ เล่นส่วนตัวกันดีกว่า นะ ก็คงต้องเล่นส่วนตัวกัน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ กูโดนเกรียน